คุณผู้ชมวันนี้ต้องมาตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ มันเป็นประเด็นดราม่าเลยเรื่องของน้องคนนึงเนี่ยเขาก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือจะข้ามฟาก
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้ดับเครื่อง ตัวคนก็ยังคร่อมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เลย ระหว่างที่เรือออกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามือไปโดนคันเร่งอะค่ะ
อืม
มันก็ทำให้ทั้งรถทั้งคนเนี่ยพุ่งตกน้ำไปเลยนะคะ คนเต็มบนเรือเลยมีคนถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่มีใครลงไปช่วยน้องเลย มีเพียงเพื่อนของน้องคนนี้ ซึ่งว่ายน้ำไม่เป็นตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยเอง ไปดูคลิปนี้ค่ะ
ไม่ต้องรีบใจเย็น ไอ้นั่นมันจมแล้วมันติดอะไรวะ จับเชือกดึงเข้าไปเด้ดึงเข้าไปเด้ ดึงเข้าไป เกาะไว้ดอนแล้วเสื้อดำก็ห่วงเพื่อนใช่ปะ
กระโดดไปช่วยเขาแต่มันไม่เป็น
มันโดดมาช่วยอ่ะให้ดึงมันขึ้นเด้
เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน
อยู่ทำไมบนรถอ่ะ
โอ้ไม่ได้น้องเสื้อดำแล้วผู้ประสบเหตุนี่แย่แน่งานนี้ แต่มันก็อันตรายจริงๆ
ครับ
เพราะอะไรเพราะน้องเสื้อดำว่ายน้ำไม่เป็นนะจริงๆแล้ว
เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่าเรือวัดขุนพรหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ น้องที่ตกน้ำลงไปก่อนคือน้องอรรถพลอายุ 18 ปี หลังเลิกเรียนก็เอารถขึ้นเรือจะข้ามฟากนี่แหละ แต่มือไปโดนคันเร่ง
อืม
รถก็เลยพุ่งตกน้ำลงไปพร้อมกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ หรือว่าน้องไปโดน
ไม่ได้โดนเลยพี่กำเบรกข้างนี้อยู่
อ่า
แต่ว่าเพื่อนเหมือนกับมือมันเท้านิดเดียวไม่ได้บิดไม่
อ๋อมันอย่างเงี้ยอ่ะ
บิดอะไรเลย
อ๋อไม่ได้บิดอะไรเลย
ใช่เหมือนกับมือโดนนิดนึงมั้งพุ่งไปเลย
แล้วก็พุ่งลงไปเลย
กระแทกทะลุตรงนั้น
น้องก็ลงไปทั้งรถเลยแล้วน้องว่ายน้ำเป็นป่ะ
ลงมาเลย ไม่เป็น
เอาไม่เป็นแล้ว
ชื่นชมเลยนะฮะ
ค่ะ
ด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเพื่อนนะครับสุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ครับก็ต้องจมอยู่ในน้ำใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่อยๆดึงกันขึ้นมาแต่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็เห็นจะเป็นคนถ่ายคลิปครับพี่แจ๊ค
ค่ะ
ทัวร์ไปลงนะครับเขาบอกเห็นอยู่ตรงหน้าทำไมไม่รีบไปช่วยทำไมมัวแต่ถ่ายคลิปซึ่งเจ้าของคลิปก็ขอพื้นที่ชี้แจงแบบนี้ครับ
ร้านอาหารน่ะ มันสูงมากนะครับ แล้วก็เรากระโดดไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าร้านอาหารตรงนั้นน่ะ มันจะมีพื้นปูนก่อนนะครับ สูงประมาณสักกี่เมตรได้วะ3 เมตรได้นะครับ คือบนเรือครับ มีทั้งชูชีพนะครับ แล้วก็มีเพื่อนมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีน้ำใจ มันอยู่กับเหตุการณ์ที่เขาตกใจกันด้วยนะครับ ตกใจกันก็ทำอะไรกันไม่ถูกนะครับ ก็อย่าไปว่าอะไรกันเขานะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกัน
เนาะอ้าวงั้นเรารับฟังด้วยความเข้าใจนะคะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้